สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพ สมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโตอดีตเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหาร วันนี้เวลา 18:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องบำเพ็ญกุศลชั้น 2 อาคาร 100 ปีวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพ สมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโต อดีตเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งมรณภาพด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2565 สิริอายุได้ 85 ปี พรรษา 65 ในการนี้ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าโกศพ ทรงกราบทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย แล้วทรงสดับพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมศพ สมเด็จพระวรรณรัตน์มีนามเดิมว่าจุล พรามพิทักษ์ เกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2479 ที่จังหวัดตราด เมื่ออายุครบ 12 ปีได้บรรพชาณวัดคีรีวิหาร จากนั้นได้ไปศึกษาต่อณวัดบวรนิเวศวิหารและอุปสมบท โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าพรหมคุตโต ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยค สมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นพระเถระที่สมบูรณ์ด้วยศีลาจาวัตรเป็นที่ยอมรับเลื่อมใสศรัทธาสร้างคุณูปการแก่พระสงฆ์และพระพุทธศาสนามากมาย โดยเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวชที่วัดบวรนิเวศวิหารเมื่อปี 2521 สมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นผู้ถวายการสอนพระธรรมวินัย และยังเป็นผู้นั่งพระเสลี่ยงกลีบบัวและราชรถน้อย อ่านพระพิธรรมนำพระบรมศพในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทไปยังพระเมรุมาตรณ มณฑลพิธีน้องสนามหลวงเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2560 ได้รับพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรที่สมเด็จพระวรรณรัตน์เมื่อปี 2552 และเป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารในปี 2558 รวมทั้งเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุต ท่านี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการสวดพระพิธรรมศพระหว่าง 18-23 มีนาคม 2565 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วัน 50 วันและ 100 วันพระราชทานศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนามิเบีย ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนามิเบียซึ่งตรงกับวันที่ 21 มีนาคม 2565 ความว่าพณท่านนายฮาเก กอตฟรีด เกนโกฟประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนามิเบียกรุงวินฮุก ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนามิเบียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรของสาธารณรัฐนามิเบียสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลประจำปีการศึกษา 2563 วันนี้เวลา 8:59 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีตำบลคลอง 6 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตกิตติมศักดิ์และบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ 35 ประจำปีการศึกษา 2563 ระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 มีนาคม 2565 โอกาสนี้สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาความเสื่อมโทรมทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งมุ่งเน้นที่จะแก้ไขปัญหาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพระราชทานแนวทางในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างครอบคลุมกว้างขวางและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาคหกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการออกแบบแฟชั่นและนวัตกรรมเครื่องแต่งกายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วยทรงส่งเสริมอนุรักษ์และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ชาวไทยและชาวต่างประเทศได้เห็นถึงความงดงามและมีค่าของผ้าไทย ในวันนี้มีดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสิ้น 3,445 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าการศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้นมิได้เป็นการศึกษาเรียนรู้หลักวิชาแต่เพียงอย่างเดียวหากแท้จริงยังเป็นการฝึกฝนอบรมจิตใจ รวมทั้งความประพฤติปฏิบัติด้วย เหตุนี้ผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตนอกจากจะต้องมีความรู้ดีแล้วจึงควรต้องมีความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติที่ดีอย่างน้อย 4 ประการ ประการแรกต้องมีวิจารณญาณที่ถูกต้องเที่ยงตรงในการพิจารณาแยกแยะและวินิจฉัยตัดสินเรื่องราวต่างๆประการที่ 2 ต้องมีความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่ทุกด้านของตนให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์แท้ ประการที่ 3 ต้องมีความหนักแน่นมั่นคงในความดีไม่ประพฤติปฏิบัติในทางชั่วทางเสื่อมประการที่ 4 ต้องมีความอดทนเข้มแข็งไม่หวั่นไหวย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาใดๆจึงขอให้บัณฑิตทุกคนพิจารณาคุณสมบัติทั้ง 4 ประการนี้ของตนแล้วเร่งสร้างเสริมในส่วนที่ยังบกพร่องแต่ละคนจะได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตแท้ผู้สามารถสร้างสรรค์ประโยชน์และความเจริญก้าวหน้าให้แก่ตนเองและชาติบ้านเมืองได้อย่างสมบูรณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 14:19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์พลังพลคงเสรีคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนำคณะผู้บริหารคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล และคณะกรรมการรางวัลวิทยาศาสตร์เพื่อสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนมหิดล Science Environment and Sustainability Award 2022 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลเฉลิมพระเกียรติวิทยาศาสตร์เพื่อสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนซึ่งคณะกรรมการมีมติเห็นชอบทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลดังกล่าวเนื่องจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทรงใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ทรงเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจแก่ราษฎรโดยเฉพาะเยาวชนนักเรียนนักศึกษาในการนำความรู้วิทยาศาสตร์ที่หลากหลายสาขามาประสานประโยชน์เพื่อดูแลรักษาและประยุกต์ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2563 เป็นวันแรก วันนี้เวลา 13:13 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปอาคารจักรพันธ์เพ็ญสิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตจตุจักรในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 เป็นวันแรก โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาชีวเคมีและหนังสือสดุดีเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้านักปราชญ์ชีวเคมีแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณในพระอัจฉริยภาพพระปรีชาสามารถและพระกรณียกิจทางด้านวิทยาศาสตร์และด้านชีวเคมีทรงมีผลงานการวิจัยเป็นที่ยอมรับระดับนานาชาติและทรงมีคุณูปการสนับสนุนการวิจัยด้านชีวเคมีที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งวิทยาและพิษวิทยาเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่อันเป็นประโยชน์ต่อวงการวิทยาศาสตร์สามารถนำผลการวิจัยไปช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน จากนั้นพระราชทานรางวัลเกษตราภิชานแก่ผู้ได้รับรางวัลพระราชทานปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและพระราชทานปริญญาบัตรระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะประมงคณะเศรษฐศาสตร์บัณฑิตวิทยาลัยโครงการสหวิทยาการวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์โครงการจัดตั้งวิทยาเขตสุพรรณบุรีคณะวิทยาศาสตร์คณะสังคมศาสตร์และคณะเทคนิคการสัตวแพทย์รวม 1,333 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่า บัณฑิตทั้งหลายที่สำเร็จการศึกษาแล้วย่อมมุ่งหวังความเจริญมั่นคงในหน้าที่การงานด้วยกันทุกคนการที่จะประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังนั้นแต่ละคนต้องลงมือทำงานโดยนำความรู้และหลักทฤษฎีที่ได้ศึกษาไปปรับใช้ให้พอเหมาะพอดีกับงานสถานการณ์และสภาพแวดล้อม โดยระลึกไว้เสมอว่าการมีความรู้ความสามารถอย่างเดียวยังไม่เพียงพอจะต้องมีคุณธรรมประจำใจด้วยและการทำงานทุกอย่างจะต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับผู้อื่นฝ่ายอื่นอยู่เสมอ ข้อสำคัญทุกคนควรเปิดใจให้กว้างติดตามความก้าวหน้าของวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งศึกษาค้นคว้าหาความรู้และประสบการณ์เพิ่มเติมด้วยความกระตือรือร้นและขวนขวายอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ส่งผลกระทบทั่วโลกทำให้ทุกคนต้องมีการปรับตัวและรู้จักนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการปฏิบัติงานรวมทั้งหมั่นพัฒนาตนพัฒนางานให้ทันต่อเหตุการณ์และความเปลี่ยนแปลง
สำเร็จการเจิมมั่นคง ในหน้าที่การงานด้วยกันทุกคนกัน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปทรงเยี่ยมช้างพลายบุญนาและช้างพังฟ้าแจ่มช้างในพระอุปถัมภ์ณสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์จังหวัดลำปาง วันนี้เวลา 12:38 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางส่งเยี่ยมช้างพลายบุญนาและช้างพังฟ้าแจ่มในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการนี้ทรงช้างพังวันดีจากลานฝึกช้างไปยังศาลาริมน้ำในบริเวณโรงช้างต้น ทอดพระเนตรและพระราชทานอาหารแก่ช้างพลายบุญนาและช้างพังฟ้าแจ่มในพระอุปถัมภ์ ช้างพลายบุญนาเป็นลูกช้างอายุ 6 ปีจากจังหวัดภูเก็ตที่สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์รับมาดูแลเมื่อปี 2563 ปัจจุบันสุขภาพแข็งแรงสมวัย ส่วนช้างพังฟ้าแจ่มเป็นลูกช้างป่ากำพร้าอายุ 6 ปีที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกบ่วงดักสัตว์รัดที่บริเวณส่วนปลายของขาหน้าซ้ายที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีทำให้ปลายเท้าซ้ายขาหน้าขาดและมีอาการกระดูกขาขวาและกระดูกสันหลังคดงอจากการต้องรับน้ำหนักมากเกินไปเนื่องจากไม่สามารถใช้เท้าซ้ายเดินได้ตามปกติ สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์จึงรับช้างพังฟ้าแจ่มมาดูแลรักษาเมื่อปี 2562 และร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำรองเท้าเทียมเพื่อให้สามารถใช้ชีวิตได้ปกติ ปัจจุบันพบว่ากระดูกขาขวาและกระดูกสันหลังเกิดการคดงอเพิ่มขึ้นจึงวางแผนใส่ขาเทียมทดแทนรองเท้าเทียมในระยะยาวฝึกให้ใช้เท้าซ้ายมากขึ้นฝึกการออกกำลังกายในน้ำและควบคุมโภชนาการเพื่อให้ช้างพังฟ้าแจ่มมีสุขภาพดีสมวัย ทั้งนี้ในปี 2545 สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงรับสถาบันคชบาลแห่งชาติไว้ในพระอุปถัมภ์เพื่อขยายขอบเขตบทบาทและภารกิจทางด้านการอนุรักษ์และบริเวณช้างไทยเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลความรู้เกี่ยวกับช้างเพื่อการศึกษาค้นคว้าวิจัยและพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ มีโรงพยาบาลช้าง2สาขาคือโรงพยาบาลช้างลำปางและโรงพยาบาลช้างกระบี่ให้การรักษาพยาบาลช้างป่วยช้างบาดเจ็บทุกกรณีโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ที่ผ่านมาดำเนินกิจกรรมทางด้านการอนุรักษ์ช้างและบริการสังคมโดยบริการรักษาช้างเจ็บป่วยจัดโครงการสัตวแพทย์สัญจรลงพื้นที่รักษาตรวจสุขภาพช้างการช่วยเหลือควบคุมช้างตกมันอาละวาดการฝึกช้างและพัฒนาคุณภาพช้างเลี้ยงกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มีการแสดงความสามารถของนักเรียนช้างบริการนั่งช้างชมธรรมชาติบริเวณศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที กิจกรรมฝึกเป็นควานช้างสมัครเล่น กิจกรรมจิตชาชมช้าง ที่กำลังได้รับความนิยมและมีบริการบ้านพัก ปัจจุบันมีช้างในความดูแลทั้งหมด 114 เชือก
ขอเวลาข้าพเจ้าแป๊บนะต้องดัดนิสัยเยอะ เล่นแรง
องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเทพมงคลวัชโรดมวัดโพชัยจังหวัดนครปฐมและพระธรรมวชิรมงคลวัดชนะสงคราม ที่วัดโพชัยอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุประชัยผู้งามองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเทพมงคลวัชโรดมซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานราชทินนามและสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะแด่พระราชมงคลวัชโรดมเป็นพระเทพมงคลวัชโรดมพุทธาคมธรรมดิลกสาธกธรรมวิจิตรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดโพชัยจังหวัดนครพนม มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้5รูปคือพระครูปลัด1พระครูวินัยทร1พระครูสังฆรักษ์1พระครูสมุ1พระครูใบดิกา1เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 พระเทพมงคลวัชโรดมนามเดิมว่าแสงวงวงตาผาเกิดเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2463 บิดาชื่อนายบุญจันทร์มารดาชื่อนางสิงห์เป็นชาวบ้านโพนตูมตำบลก้านเหลืองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อปี 2482 ขณะอายุ 22 ปี มีพระครูบริหารเกษมรัตน์เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังอุปสมบทได้ศึกษาเล่าเรียนแผนกธรรมได้แก่นักธรรมชั้นตรีโทเอกมีความรู้ลึกซึ้งแตกฉานเป็นพระภิกษุผู้ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยคอยเทศนาธรรมโวหารแก่พุทธศาสนิกชนอย่างสม่ำเสมอจนเป็นที่เคารพศรัทธาทั้งปฏิบัติพระธรรมวินัยและวัดปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจนปัจจุบันมีอายุ 102 ปี 81 พรรษา ส่วนที่วัดชนะสงครามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวชิรมงคล ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานราชทินนามและสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะแด่พระเทพวิมลมุนีเป็นพระธรรมวชิรมงคลโกศลปริยกิจนิวิตศีลาจารย์ศาสนภระธุราธรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นธรรมสถิตณวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้6รูปเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 พระธรรมวชิระมงคลกฤษกิติวังโสนามเดิมกฤษประเวศจินดาเกิดเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2473 ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร เป็นบุตรของนายแย้มและนางวะประเวศจินดาบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดชัยมงคลจังหวัดสมุทรสาครเมื่อปี 2487 และอุปสมบทที่วัดแห่งเดิมเมื่อปี 2494 ได้ใช้ความรู้ความสามารถจากการสอบได้นักธรรมตรีโทเอกและเปรียญธรรม 3 ประโยคในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเคยดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมสำนักเรียนวัดชนะสงครามกรรมการตรวจธรรมสนามหลวงและประธานกรรมการดำเนินการสอบบาลีสนามหลวงเปรียญธรรม 5 ประโยค โดยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามตั้งแต่ปี 2555 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาส่งมอบหนังสือเรียนพระราชทานแก่โรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง อุทัยธานี และชัยนาท วันนี้ที่ห้องประชุมมหาจักรีวิทยาประสิทธิ์อาคาร 60 พรรษาราชสุดาสมภพ 604 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาโดยรองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญอธิการบดีเป็นผู้แทนพระองค์มอบหนังสือเรียนพระราชทานแก่นายประธานทวีผลผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองและนางนยนาจันทารักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาทเพื่อนำไปมอบให้แก่โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองอุทัยธานีและชัยนาทจำนวน 40 แห่งสำหรับใช้ในการเรียนการสอนเพิ่มพูนความรู้ทางการศึกษาได้แก่หนังสือเรื่องสวัสดิรักษาสนทนาภาษาไทยขนบประเพณีชาวไทยศิลปะและวัฒนธรรมไทยประวัติยอดกวี4แผ่นดินสนทนาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันสารานุกรมภาพสำหรับเด็กและหนังสือวรรณกรรมไทยรวมทั้งสิ้น 4,800 เล่ม จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ